นี่การปฏิบัติวิธีการแก้ไขเราควรจะเจริญสติปัฏฐานสี่ ถ้าเราเจริญพุทโธอย่างเดียวมันก็ได้แบบนี้ ก็คงจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นอกจากเราจะเจริญให้มากเข้า เจริญพุทโธให้มากมากมากเข้า ความเฉยก็คงตัวอยู่ แต่ถ้าเราเจริญแบบทั้งวันทั้งคืนเลยเราอะไรอะไรก็พุทโธพุทโธเนี่ยผลที่เกิดขึ้นมาได้ก็คืออำนาจของความเฉยเนี่ยมันก็จะรุนแรงมาก กระทั่งไม่แยแสผู้อื่นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหมดกิเลสเป็นเพียงที่มีกำลังมากเป็นผู้มีกำลังมากแค่นั้นเอง จากระดับยาจกไประดับเศรษฐีอย่างเงี้ย จากระดับไม่มีเงินจนกระทั่งในชั่วชีวิตมีเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ที่หมดกิเลสเพราะว่าพระพุทธเจ้าเราเนี่ยถ้าครองราชย์จะได้เป็นจักรพรรดิ เป็นผู้ปกครองโลกแต่ท่านไม่เอาเพราะมันไม่ใช่ทาง เพราะมันยังต้องเกิดเกิดตายตายเดี๋ยวมันก็ต้องตกนรกเดี๋ยวไปเป็นชั้นพรหมไปเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เดี๋ยวเป็นสัตว์เดรัจฉานเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย มันไม่เที่ยงถึงจะอายุยืนขนาดไหนเป็น ในสมัยหนึ่งมนุษย์อาจจะในโลกเราชมพูทวีปอาจจะอายุยืนเป็น 80,000 ปีเป็นแสนปีแต่มันก็ยังตายอยู่ เป็นชั้นพรหมรูปพรหมเนี่ยอายุยืนยาวเป็นกับหลายๆกับอย่างเงี้ยก็ยังตายอยู่ดีอยู่ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าเราทำได้คือเราหัดเจริญวิปัสสนาซะบ้าง ถ้าดูแนวข้าพเจ้าคือดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูก จนกระทั่งเห็นใจเต้น แล้วก็ดูแน่นจนกระทั่ง ดูใจเต้นแน่น แน่นหน้าอกเครียดศีรษะแล้วก็จนกระทั่งโปร่งทุกทวารได้เนี่ยเอาเป็นพื้นฐาน ในการเจริญสติปัฏฐานสูตรสติปัฏฐานสี่ในสัมมัญญบัพพะไปก่อน สัมมัญญะในการคู่เหยียดเคลื่อนไหวกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายจะล่าปัสสาวะให้มีสัมมัญญะ มีสติทำลายความยินดีไล่เรื่อยไป เพราะการเจริญแค่พุทโธเป็นการเจริญเรื่องสมถะ อันนี้จะก็ต้องเลือกเอานะอันนี้ไม่จำเป็นต้องเชื่อข้าพเจ้าหรอกเพราะว่าบางที บางท่านก็พอใจอยู่แค่นี้บางท่านก็ต้องการที่จะให้พ้นเพราะเห็นทุกข์แล้ว แต่ถ้าผู้ที่เห็นทุกข์แล้วอยากจะพ้นข้าพเจ้าก็แนะนำได้แต่ถ้าผู้ยังไม่เห็นทุกข์ ยังจะเหมาะที่จะดำเนินชีวิตประจำวันก็เจริญสมถะไปให้มากๆจากเศรษฐีจากยาจกกลายเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านอะไรก็แล้วแต่ ไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำดีให้ถึงพร้อมทำใจให้แจ่มใสไปเรื่อยๆดำเนินชีวิตไป ต้องยอมรับในสภาพที่ตายเกิดในวัฏฏะสงสารเรื่อยไป แต่ถ้าเบื่อหน่ายในวัฏฏะสงสารแล้ว ก็เจริญสติสัมปชัญญะ เจริญสติปัฏฐานสี่ จะเป็นครูบาอาจารย์สายอานาปานุสติบัพพะก็ตามหรือข้าพเจ้าแนะนำในสัมปชัญญะบัพพะแต่อาศัยลมหายใจเนี่ย เป็นการกำหนดความรู้สึก เราจะยกมือกำหนดความรู้สึกในมือดูใจเต้นแน่นเครียดโล่งอะไร สัมปชัญญะในการยกเท้าเสือกไป มีความเสียวความรู้สึกวางลงเท้ากระทบพื้นมีความรู้สึก อันนี้เราต้องเลือกเอา นะจะให้แนะนำยังไงล่ะมันก็ต้องดูว่าเราต้องการอะไร ถ้าต้องการชีวิตอย่างมีความสงบมีความสุขในโลกเนี่ยจะไปแนะนำให้ไปนิพพานมันก็ไม่มีประโยชน์นะ ถ้าเห็นทุกข์ในโลกแล้วเนี่ย รวยก็เท่านั้นจนก็เท่านั้น นะ เดี๋ยวมันก็ทุกข์อยู่ดีมันต้องเกิดแก่เจ็บตายทั้งนั้นนะเพราะนั้นไม่อยากเกิดละเมื่อไม่อยากเกิด ไม่อยากกลับมาเกิดอีกแล้วเราต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ มันถึงจะไปนิพพานได้ เรียกกันนิพพานังบรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง